สวัสดีครับวันนี้ขอแสดงความยินดีด้วยได้รับรางวัลเซเว่นบุ๊คอวอร์ดจากวรรณกรรมเยาวชนเรื่องอะไรยังไงลองเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจากวรรณกรรมเยาวชนเรื่อง กลัวพลาด <laughs> เรื่องคนละฝั่งของแม่น้ำครับ
ครับผม เรื่องนี้เป็นยังไงลองเล่าให้ฟังนิดนึงเดิน
เรื่องนี้เป็นการเขียนถึงการศึกษา ของพระสงฆ์เจาะจงไปที่สามเณร ว่าปัจจุบันเนี่ย
อืม
มีการเรียนสองแบบ เหมือนกับปีกนกสองข้าง
อืม
ข้างหนึ่งก็คือเรียนแบบปริยัติธรรมแผนกสามัญ ก็คือเรียนม.1 ม.2 ม.3 ม.4 ม.5 ม.6 ต่อด้วยปริญญาตรีปี 1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 ซึ่งก็มีมหาวิทยาลัยสงฆ์ <coughs> ทั้งฝั่ง มหานิกายก็คือมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยแล้วก็ฝั่งธรรมยุทธ์ก็คือมหามกุฏ นะครับ ก็คือ มีทั้งเรียน แผนกสามัญแล้วก็เรียนแผนกบาลีบาลีก็มีประโยค1 2ไปจนถึงประโยค9ในเรื่องเนี่ยที่เขียนก็คือหมายถึงว่าสามเณร สองรูปรูปหนึ่งเนี่ย เรียน ทางสามัญอีกรูปหนึ่งเรียนทางบาลีก็คือคนละฝั่งของแม่น้ำ
อืม อ๋อก็คือเรียนทางโลกกับทางธรรมแล้วคู่กันแล้วก็เล่าเรื่องราวยังไง
ใช่ คือเอาชีวิตคือผมเนี่ยเคยบวชเณรมาก่อน
ครับ
ก็เล่าว่าตั้งแต่ขึ้นมาอยู่กรุงเทพการหาวัด ว่ามันหายาก ที่จะมาอยู่เราเห็นวัดเยอะๆเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไปขออยู่ได้ ต้องมีการฝากต้องมีการสอบอะไรต่างๆ <coughs> ก็นำประสบการณ์ตรงนี้มาเขียน รวมมาถึงการ เรียนของตัวละครเนี่ย เพราะ การบวชเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้ การันตีหรือว่ารับประกันว่าเราจะอยู่เป็นพระตลอดชีวิต
อืม
ใช่ไหม ถ้าเรียนบาลีอย่างเดียวเนี่ยวันหนึ่งเกิดศึกษาลาเพศไปเนี่ย เราไม่มีวุฒิการศึกษาไม่มี ความรู้ ที่โลกเขายอมรับเนี่ย ไปสมัครงานเนี่ยเขาก็ไม่รับถ้าเรียนบาลีอย่างเดียว
อืม
ก็ต้องเรียนทางโลกเผื่อไปด้วยทางโลกก็คือถ้าจบม.6 ก็สามารถเอาวุธไปเข้ารามคำแหงไปมหาวิทยาลัยต่างๆหรือว่าไปสมัครงานที่เขารับวุฒิม.6 ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าพวกที่เรียนปริยัติธรรมสามัญอย่างเดียว โดยไม่เรียนบาลีเลยก็ไม่สมควร
อืม
เพราะบาลีเป็นรากเป็นฐานของคนที่เป็นพระเป็นเณร ให้รู้คำสอนของพระพุทธเจ้าเรียนพุทธพจน์เรียนภาษาของพระพุทธเจ้านั่นเอง
ก็คือสอนเรื่องการศึกษา ด้วย
ก็ต้องเกื้อหนุนกัน
อืม
หมายถึงว่าเหมือนเป็นปีกสองปีกที่ช่วยให้ผู้บวชเนี่ย เป็นคนที่อยู่ ในศาสนาอย่างมีคุณภาพ อย่าลืมว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเป็นโลกวิทูก็คือรู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง
อืม
หมายถึงว่าท่านรู้ศาสตร์ที่เป็นทางโลกด้วย ที่สามารถที่จะไปสอน ไป เท่าทันว่าปัจจุบันเยาวชนไปถึงไหนแล้ว สามารถได้สอนได้รู้ด้วย ก็คือสมควรที่จะเรียนทางโลกไปด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้อง เรียนทางธรรมก็คือบาลีไปด้วย
อืม
เป็นปีกสองปีกของนก ที่จะไปข้างหน้าอย่างสมบูรณ์
ครับผมขออนุญาตถามในความเป็นนักเขียนด้วย ตอนนี้ก็เป็นนักเขียนอาชีพเต็มตัว เพราะว่าก็เขียนทั้งวรรณกรรมเยาวชน ทั้งกวีนิพนธ์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ มีวินัยในการเขียนหรือว่าเขียนเรื่องสร้างเรื่องอะไรยังไงได้ยังไงบ้างลองเล่าให้ฟังนิดนึง
ผมไม่ค่อยจะมีวินัย ผมอยู่ที่ความสุขงอมของอารมณ์มากกว่า
สุขความของอารมณ์
คืออย่างตอนเช้าๆเนี่ย ผมชอบไปวิ่งแล้วพอเห็นบรรยากาศเห็นธรรมชาติเห็นดอกไม้แล้วก็จะเขียนออกมาได้ ตอนนี้เป็นเรื่องของกวีนิพนธ์
อืม
เพราะมันกระทบ มันเป็นเรื่องที่แบบเรารับตรงนั้นแล้วก็เขียนออกไป แต่ถ้าเป็นเรื่องสั้น เนี่ย ส่วนมากผมจะ มีสิ่งล่อก่อน <laughs> อยากมีรางวัลแต่ละเวทีมีสิ่งล่อผมก็จะเขียน
อืม
ถึงแม้จะไม่เข้ารอบ ไม่ได้รางวัลแต่เราก็มีเรื่องที่สามารถเอาไปเกลาไปทำอะไรได้ครับ
อืม
ส่วนนวนิยายเยาวชนนี่ก็นานๆ ก็ไม่ได้เขียนตลอด นะครับ